ครับผมสวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับหนูทดลอง Lazada นะครับผม รีวิวสินค้าจาก Lazada ครับผมรีวิวมันทุกอย่างรีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ ครับผม แล้วนี่ผมก็สั่งสินค้ามาก็สินค้าก็ดูเหมือนธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับผม ก็คือมันเป็นหลอดไฟครับ มันไม่ใช่หลอดไฟธรรมดาเขาเรียกว่าหลอดไฟ ยู เอฟ โอ เราก็จะมาดูกันนะครับอืม แกะออก จะจะจำจำราคาไม่ได้ละ ผมจำราคาไม่ได้แล้วว่า มันเท่าไหร่ ไม่มีระบุด้วย เจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้าบาทหรืออะไรเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะครับหลักหลักสิบแต่เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้ครับหน้าตากล่องมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับผม แล้วหลอดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าใส่กับหลอดที่ผมใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ถ้าเทียบเทียบกับเกลียวหลอดทั่วไปผมว่าคนละไซส์ อี ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ ถ้าไม่ใช่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะ ต้องลองอ๋อ อี ยี่สิบเจ็ดได้ต้องได้สิครับไอตัวนี้ต้องใช้กับอ่า โอเคเดี๋ยวลองดู สี่สิบห้าวัตต์ อือฮึ บอกว่าเป็นหลอด ยู เอฟ โอ นะครับ จะสว่างแค่ไหนเดี๋ยวลองดูครับ โอ้โหพระเจ้าสว่างเกินไปแล้ว โอ้โห ผมว่ามันสว่างเกินไปแล้ว สว่างมากเลย สว่างจริงๆสว่างมากๆเลยนะครับสว่างจริงๆสว่างเหลือเชื่อเลยโอเคเดี๋ยวปิดดีกว่า โอ้โหปิดแล้วมืดตึ๊บเลยโอเคโอเคให้กล้องมันปรับสภาพ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าสรุปเลยแล้วกันครับเพราะมันโอ้โห ไอตัวนี้นะครับผมรูปร่างหน้าตาดีไซน์ก็แปลกดีนะครับแล้วก็ความกว้างของมันที่มันจะเออช่วยกระจาย ความสว่างให้กับไอ ตัว อะไรที่เราต้องการจะไอ้นี่ออกมานะครับก็ ความคงทนก็เหมือนกับ แอล อี ดี ทั่วไปธรรมดานะครับผม คุณภาพคงระบุอะไรไม่ได้ ราคานี้ผมจำไม่ได้ว่าประมาณ อ่าเจ็ดสิบห้าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับเจ็ดสิบห้าบาท ผมว่าก็โอเคแหละถ้าได้ความสว่างระดับนี้นะผมว่าโอ้โหแบบเวอร์โคตรๆเลย เดี๋ยวถ้าผมลองเปลี่ยนหลอดมาเป็นหลอดแบบนี้แล้วก็ใช้ในโอ้ผมว่า สว่างไม่รู้จะสว่างยังไงละ อืม เพราะฉะนั้นผมว่านะ ไอ้หลอดแบบนี้นะครับถ้าใครแบบว่า ต้องการหลอดประหยัดไฟแล้วก็กระจายแสงสว่างได้เยอะเยอะจริงๆอย่างอย่างที่เห็นเมื่อกี้ทุกคนคงเห็นนะครับ อย่างเวอร์เลยอ่ะ ราคาไม่ถึงร้อยอ่ะ ถูกมาก จำไม่ได้ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้า ประมาณนี้แหละครับ ราคาประมาณนี้ ผมว่าใครสนใจลองหาดูใน Lazada นะครับ ร้านไหนมีลองหาดูเอง ผมยังไม่บอกหรอกร้านไหน เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นมาโฆษณาให้เขา ผมแค่มารีวิวให้รู้ว่ามีของแบบนี้ในจักรวาลก็แค่นั้นเอง ยังไงขอบคุณมากครับผมที่สละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆไร้สาระอะไรแบบนี้ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีสินค้าอะไรแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ได้ดูกันครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ